พอขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กๆแล้วนะคะ ใครๆเนี่ยต่างก็มองว่าน่ารักกันแทบจะทุกคนเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นลูกของดารานักแสดงหรือว่าคนในวงการนะคะ ที่อาจมีภาพให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความน่ารักของน้องๆแล้วก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกเอ็นดูค่ะ เพราะว่าบางทีนอกจากเราเนี่ยจะชื่นชอบในตัวของพ่อแม่เขาแล้วเนี่ย เราก็ยังรู้สึกเอ็นดูลูกๆของเขาเนี่ยอีกเหมือนกัน งานนี้เราเลยจะพาทุกคนมารู้จักกับดาราเด็กที่ทำเอาหลายๆคนเห็นต่างก็รู้สึกเอ็นดูกันทุกคนนั่นเองค่ะ เริ่มจากคู่พี่ชายน้องสาวอย่างดีแลนแล้วก็เดมี่ดีนะคะ ลูกชายลูกสาวของคุณพ่อแมทธิวแล้วก็คุณแม่ลิเดียที่เรียกได้ว่าถอดแบบความหล่อความสวยมาจากคุณพ่อคุณแม่กันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเราเนี่ยจะได้เห็นความน่ารักของสองพี่น้องนี้ได้บ่อยๆนะคะ บน ไอ จี ของสาวลิเดียแล้วก็หนุ่มแมทธิวค่ะ รวมทั้งในรายการที่ทั้งคู่เนี่ยทำด้วยกันอย่าง Daily Deans ด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่น้องเป่าเปาแล้วก็น้องเป่าเป้นั่นเองค่ะ ลูกสาวสุดน่ารักที่เรียกได้ว่าหน้าเนี่ยเหมือนกันจนแทบจะเรียกว่าเป็นฝาแฝดกันเลยของคุณแม่กุบกิบแล้วก็คุณพ่อบี้ค่ะ ที่เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเนี่ยใจละลายกันมาแล้วตั้งแต่ตอนที่คลอดน้องเป่าเปามาจนถึงตอนนี้ที่มีคนน้องอย่างเป่าเป้ค่ะ ก็ยังคงความน่าเอ็นดูเอาไว้ไม่ขาดสายจนใครๆเนี่ยต่างก็อดที่จะเอ็นดูน้องๆกันไม่ไหวเลยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่น้องคนสุดท้ายนะคะสำหรับน้องมายูค่ะ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนุ่มกรรชัยแล้วก็สาวเมปทิดานั่นเอง ที่เรียกได้ว่าเป็นลูกสาวที่คุณพ่อเนี่ยหวงแล้วก็รักเอาเสียมากๆเลย แถมยิ่งโตขึ้นมาเนี่ยก็ยิ่งน่ารัก และก็มีความทะเลนได้พอจนหลายๆคนเนี่ยต่างก็ยิ้มตามให้กับความน่ารักของน้องมายูนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นลูกของดาราหลายๆคนนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะปลื้มตั้งแต่สมัยพ่อแม่เขาแล้วจนถึงตอนที่เขามีลูกเนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนจากปลื้มพ่อแม่เนี่ยมาปลื้มลูกของเขาแทนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คงจะต้องรอติดตามกันนะคะว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยจะมีผลงานการแสดงอะไรออกมาให้เราได้รับชมกันหรือเปล่าค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ